สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะลำดับแรกที่เราจะเรียนของวันนี้ก็คือ อะไรคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองค่ะ เขาบอกว่า เมื่อกำหนดด้านใดด้านหนึ่งของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานให้เป็นอะไรคะ ให้เป็นฐาน ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากด้านที่อยู่ตรงข้ามกับฐาน มาตั้งฉากกับฐานนะคะ หรือแนวของฐานเราเรียกว่าอะไรเอ่ย ส่วนสูง ความยาวของส่วนสูงเราเรียกว่าอะไรคะ เรียกว่าความสูงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือหนึ่งรูปที่คุณครูยกตัวอย่างให้มาดูนะคะ เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมกขคงมีอะไรคะ งคเป็นฐานนะคะ ส่วนของเส้นตรง งคเป็นฐาน งคอยู่ไหนคะ ส่วนของเส้นตรงงคอยู่ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นฐานถูกไหมคะ นี่ และส่วนของเส้นตรงอะไรเอ่ย จออะไรคะ จอกอันนี้จอกนะคะ เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นส่วนสูงนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปต่อมานะคะ เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมกขคงมี งกงกอยู่ในส่วนของเส้นตรงงกอยู่ไหนคะ อันนี้นะคะ ส่วนของเส้นตรงงก เป็นฐาน ต่อมาค่ะ แล้วเขาบอกว่าส่วนของเส้นตรงอะไรคะ ตมอันนี้นะคะ เป็นอะไรเอ่ย ส่วนสูงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานรูปต่อมานะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ สี่เหลี่ยม A B C D มีส่วนของเส้นตรงอะไรเอ่ย อันนี้ CD นะคะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นฐานและส่วนของเส้นตรง E อะไรคะ EA EA เป็นอะไรเอ่ย ส่วนสูงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ เขาบอกว่าพิจารณาการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน อปพรนะคะ เรามาดูเลยค่ะ อันนี้นะคะ อปพรนะคะ ต่อมาเขาบอกว่ากำหนดด้านของ ส่วนของเส้นตรงอะไรคะ อันนี้รอพอ อันนี้รอพอนะคะ ยาวเท่าไหร่คะ ยาว 5 นะคะ นับไปค่ะ 1 2 3 4 5 ช่องละ 1 หน่วยนะคะ ต่อมาค่ะ มี ส่วนของเส้นตรงอะไรเอ่ย รอกออันนี้นะคะ ส่วนของเส้นตรงรอกอ เป็นส่วนสูงของยาวเท่าไหร่เอ่ย2 เซนติเมตรตรงนี้นะคะ หาพื้นที่ที่โดยการนับตารางได้เท่าไหร่เอ่ย10นะคะ ถ้าเรานับตารางเรานับกันค่ะ1 2ถ้าเป็นตารางเต็มๆเราจะนับนี้เลยค่ะนักเรียน1 2 3 4 5 6 7 8ใช่ไหมคะ ทีนี้1สี่เหลี่ยมเราสามารถแบ่งได้เป็น2ส่วนนะคะ ก็คือ เมื่อกี้เท่าไหร่คะ8ละ9อันนี้เท่าไหร่เอ่ย10นะคะ เมื่อตัดรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนาน ของอปพรตามแนวอะไรคะ ตามแนวของรก แล้วต่อให้เป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าดังรูปนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้เขาเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน เวลาตัดมาต่อเขาจะเป็นรูปอะไรเอ่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่า จะได้รูปสี่เหลี่ยมได้ขนานอปพรนะคะ มีพื้นที่เท่ากับอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าของกมพรนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ผืนผ้าสูตรคืออะไรคะ ความกว้างคูณความยาวนะคะ ต่อมาค่ะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กมพรก็คือนำ ความกว้างเท่าไหร่คะ ความกว้างคือ2ความยาวคือ5เอามาจากไหนนักเรียนดูเลยค่ะ อันนี้ความสูงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ความสูงนี้ยาวเท่าไหร่เอ่ย2นะคะ แล้วความยาวล่ะ เราต้องนับนี้เลยค่ะ1 2 3 4 5ช่องนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือ5ดังนั้น พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอปพรก็คือเอานำ2ไปคูณหน้าได้เท่าไหร่เอ่ย10ตารางเซนติเมตรเองค่ะ จากรูปพบว่าความสูงของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอปพรนะคะ เท่ากับอะไรเอ่ย ความกว้างของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าของกมพรนะคะ และความยาวฐานของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานอปพรเท่ากับความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืน ผ้านั่นเองค่ะ ต่อมา พิจารณาการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน YMCK นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ เขาบอกว่าเมื่อกำหนดให้ส่วนของเส้นตรง KY ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูขอเปลี่ยนสีแป๊บนึง อันนี้ KY นะคะ ยาวเท่าไหร่เอ่ย ยาว 4 ต่อมาค่ะ มีส่วนของเส้นตรงอะไรคะ CJ อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ CJ นะคะ เอาขอโทษนะคะ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีแป๊บนึง เอาใช้เป็นสีแดงแล้วกันอ่ะ CJ สีแดงนะคะ ต่อมาค่ะ ยาวเท่าไหร่คะมีไม่ขอโทษนะคะไม่ใช่ความยาวเป็นส่วนสูงส่วนสูงยาวเท่าไหร่เอ่ย4 เซนเองค่ะหาพื้นที่โดยการนับตารางได้เท่าไหร่คะ16 ตารางเซนติเมตรเมื่อตัดรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน YMCK ตามแนวส่วนของเส้นตรง CJ แล้วต่อให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะต่อมาค่ะ เมื่อตัดแล้วใช่ไหมคะเราจะได้เป็นรูปอะไร สี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะเรามาดูกันค่ะวิธีการคิดยังไง พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน YMCK มีพื้นที่เท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรคะ HJCK นั่นเองค่ะเราต่อมาค่ะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือความยาวด้านคูณความยาวด้านหรือด้านคูณด้านนั่นเองค่ะต่อมาค่ะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส HJCK ก็คือนำ4ไปคูณกับอะไรคะ4 4 4คูณ4มาจากอะไรคะความยาวของฐานมันเท่ากันไหมคะทุกด้านของจัตุรัสเท่ากันนะคะเราวัดได้4เราก็เขียนเลยค่ะ4คูณ4เท่าไหร่คะ16ดังนั้นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน YMCK ก็คือ16 เซนติเมตรค่ะจากรูปพบว่าความสูงและความยาวฐานของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน YMCK เท่ากับความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส HJCK นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะกขคงเรามาดูวิธีทำนะคะนักเรียนต้องเขียนบรรทัดแรกเลยค่ะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวฐานนั่นเองค่ะต่อมาค่ะพื้นที่ของสี่เหลี่ยมกขงนะคะเท่ากับเท่าไหร่คะความสูงคือตรงนี้นะคะคือเท่าไหร่เอ่ย4แล้วความยาวฐานอยู่ตรงนี้นะคะคือ3นำไปทำอะไรคะคูณกันคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่12 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะต่อมาค่ะ ตัวอย่างการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะเรามาดูค่ะอันนี้คือรูปนะคะต่อมาค่ะเรามาแสดงวิธีทำกันเลยค่ะก่อนแสดงวิธีทำนักเรียนต้องรู้ก่อนความสูงอยู่ตรงไหนคะความสูงคือเท่าไหร่คะ4ต่อมาค่ะเราต้องรู้ความกว้างความกว้างคือเท่าไหร่คะ5นั่นเองนะคะคุณครูขอเขียนตัวย่อนะคะอันนี้ความยาวยาวใช้ยอยักษ์นะคะแต่ความสูงเราใช้ตัวอะไรคะสอเสือนั่นเองนะคะต่อมาค่ะวิธีทำเขียนเลยค่ะบรรทัดแรกพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานนั่นเองค่ะต่อมาบรรทัดที่2ค่ะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมสมพรนะคะเท่ากับความสูงคือเท่าไหร่คะ4ความยาวฐานคือ5นำมาคูณกันได้เท่าไหร่เอ่ย20 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะคำตอบข้อนี้ก็คือ20 ตารางเซนติเมตรค่ะต่อมาค่ะตัวอย่างการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานข้อต่อไปนะคะนักเรียนดูรูปค่ะก่อนนักเรียนจะแสดงวิธีทำนักเรียนต้องรู้ค่ะอะไรคือความสูงอะไรคือความยาวฐานความสูงข้อนี้คือเท่าไหร่คะ3.5 อันนี้คือความอะไรคะความสูงเดี๋ยวคุณครูเขียนให้นะคะ ต่อมาค่ะ ความยาวฐาน ความยาวฐานอยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงนี้นะคะ คือเท่าไหร่คะ 4 นั่นเองนะคะ วิธีทำ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวของฐานนะคะ ต่อมาค่ะ พื้นที่ของสี่เหลี่ยม CORN นะคะ เท่ากับ 3.5 คูณ 4 ตารางอะไรคะ เซนติเมตรนะคะ ต่อมา 3.5 คูณ 4 คำตอบที่ได้คือ 14 ตารางเซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะตัวอย่างการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะนักเรียนมาดูรูปค่ะ นักเรียนต้องทำอะไรคะ หาความสูงกับความยาวฐาน ความสูงคือเท่าไหร่คะ 4 วานะคะ ต่อมาค่ะ ความยาวฐานเท่าไหร่เอ่ย ก็ 4 วานะคะ วิธีทำพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวฐานนะคะ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคอรององอนะคะ เท่ากับ 4 คูณอะไรคะ 4 คูณ 4 ตารางนะคะ นักเรียนคะคุณครูขอเปลี่ยนตรงนี้จากเซนติเมตรกลายเป็นอะไรคะ ตารางวานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ 4 คูณ 4 ได้เท่าไหร่คะ 16 นะคะ เราจะเปลี่ยนตารางเซนติเมตรเป็นอะไรคะ ตารางวานะคะ เพราะหน่วยให้ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเท่าไหร่เอ่ย 16 ตารางอะไรคะ ไม่ใช่เซนติเมตรแต่เป็นอะไรเอ่ย ตารางวานั่นเองค่ะ